ฮัลโหลทุกคน เพียกต้า เอารถไปเปลี่ยนหม้อน้ำรังผึ้งที่อยู่ด้านหน้ารถเห็นหน้าปัดที่รถอ่ะเป็นรูปเหยือกน้ำมันโชว์แดงขึ้นมาเลย ก่อนหน้าที่จะมีรูปเหยือกน้ำมันโชว์อ่ะเข้าใจว่าแอร์น็อกเพราะว่าแอร์ดับขับไปอีกแป๊บหนึ่งอ่ะถึงมาเห็นหน้าปัดโชว์เหยือกสีแดงขึ้นมา แล้วเข็มอ่ะตีไปที่ heat ก็คือตัว H เนาะ รีบดับเครื่องจอดทันที แล้วก็ปล่อยให้รถอ่ะเย็น แล้วก็เรียกช่างมา ช่างอ่ะเล่าว่าเชฟโรเลตออปต้าเอสเตทที่เพกต้าขับด้วยอายุงานของหม้อน้ำหม้อน้ำของรถเพกต้าที่ใช้อ่ะอุปกรณ์ของหม้อน้ำรังผึ้งรูปประกอบอ่ะ จะเห็นสีดำๆตรงส่วนสีดำเนี่ยแหละเป็นส่วนที่ทำให้หม้อน้ำแตก แล้วก็เกิดอาการร้อนแล้วก็ heat ก็เลยคุยกับช่างกำพลช่างกำพลก็เลยไปหาหม้อน้ำที่จะเอามาทดแทนหม้อน้ำที่แตกเนี่ยแก้ปัญหาได้ระยะยาวนานที่ต้าใช้หม้อน้ำตัวที่แตกไปเนี่ยนะก่อนโควิดปีนี้โควิดปีที่สามก่อนโควิดอีกก็ประมาณห้าปีกว่าถึงหกปีก็เหมือนอายุงานนานนะแต่ว่าช่างพลบอกว่าปกติอะหม้อน้ำอะไม่น่าแตกไวถ้าพูดถึง ห้าหก ปีมันก็น่าจะใช้ได้อยู่แต่ทีเนี้ยด้วยอลูมิเนียมตัวใหม่เนี่ย เป็นการแก้ปัญหาสำหรับหม้อน้ำตัวเก่า เพราะตัวสีดำที่เป็นหม้อน้ำตัวเก่าเนี่ยมันไม่ใช่อลูมิเนียมเนาะเปราะง่ายถ้าเจอความร้อนแล้วพี่ต้าขับขี่รถค่อนข้างเร็วแล้วก็ใช้รถระยะทางค่อนข้างไกลความร้อนเกิดง่ายเราใช้งานรถประจำทุกวันอลูมิเนียมที่เอามาทดแทนเป็นอลูมิเนียมทั้งใบที่คุณช่างพลเอามาติดให้ท่านบอกว่าการที่เราใช้หม้อน้ำอลูมิเนียมทั้งใบเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาทำให้หม้อน้ำเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานกว่าตัวเก่าถ้าเป็นอลูมิเนียมความร้อนที่ทำให้หม้อน้ำร้อนเนี่ยอลูมิเนียมมันทนทานกว่าพิกต้าก็เลยมีความสบายใจขึ้นว่าหม้อน้ำตัวใหม่ที่เอามาเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนเลยใช้ยาวๆไปปกติตัวเก่าก็ใช้ยาวอยู่แล้วนะหกปีเจ็ดปีตัวนี้น่าจะแบบมากกว่านั้นท่านใดมีอาการอย่างที่พูดถึงคือหนึ่งเหมือนแอร์น็อกเลยอะ่ะไม่มีความเย็นแอร์แล้วแอร์น็อกไปเลยเนาะอันที่หนึ่งให้สังเกตต่อว่าหน้าปัดเราอะ่ะมัน heat ไหมถ้า heat ต้องรีบจอดรถเลยนะแล้วปล่อยให้หม้อน้ำเย็นให้ช่างเนี่ยมาดูเนี่ยมันจะมีผลที่ดีกับระบบเครื่องยนต์เราช่างพลบอกว่าถ้าความร้อนยังไม่ลดแล้วเราไปเผลอเติมน้ำในหม้อน้ำนะมันมีผลกับฝาสูบ เครื่องยนต์อาจจะเกิดผลกระทบแล้วทำให้ ระบบตัวหลักของเครื่องยนต์เนี่ยเสียรูปได้ ถ้าเสียรูปนี่ก็หมายถึงมันมีการโก่ง เพราะเหล็กเนี่ยเวลามันเจอความเย็นร้อนเจอเย็นเนี่ยมันมีโอกาสโก่งได้นี่ก็เลยเอามาฝากกันสำหรับผู้หญิงที่ใช้รถนะคะ ถ้าเกิดอาการฮีทจอดรถเลยทิ้งไว้ก่อนแล้วก็โทรเรียกช่างนะคะ แล้วก็ปรึกษาคนที่มีความรู้อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเติมหม้อน้ำทันทีนะเพกตาก็เหมือนกัน โอเคไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า